สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝัน และความฝันที่จะนำมาเสนอกับทุกท่านทุกคนในวันนี้ก็คือ ฝันว่างูรัดนะครับ คงมีหลายท่านหลายคนที่เคยฝันว่าโดนงูรัดมาบ้างนะครับ วันนี้เรามาดูความหมายกันว่าฝันเห็นงูรัดนี้จะสื่อถึงเรื่องอะไรได้บ้างนะครับทำนายฝันว่างูรัด หรือว่าเกิดอาการงูเลื้อยมาพันตามร่างกายทายว่า ถ้าเป็นคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ในกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เราต้องสังเกตว่าเวลาฝันนั้นถ้างูรัดส่วนสูงของร่างกายเช่นรัดคอหรือบั้นเอวจะทายว่าได้เนื้อคู่ที่มีฐานะดี หรือมีศักดิ์แต่ถ้างูรัดต่ำมาถึงขาจากเอวลงมานะครับทายว่าจะได้เนื้อคู่ที่มีฐานะต่ำกว่าถ้าเกิดคนที่ฝันเป็นคนมีครอบครัวอยู่แล้ว ในฝันนั้นได้จับลูบคลำบริเวณลำตัวของงูทายว่าจะได้ลาภเป็นบุตรก็คือจะมีลูกนั่นเองนะครับหรือว่ามีโชคลาภจากลาภลอยจากการเสี่ยงโชคใหญ่การเล่นหวยลอตเตอรี่ต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับเลขเด็ดในการเสี่ยงโชคได้แก่ ห้า หก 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 ห้า ห้า หก ห้า หก หก ห้า ห้า เก้า ห้า หก แปด ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ